ครับข่าวด่วนท่านผู้เฒ่า ตอนนี้ได้มีข่าวร้ายเข้ามาแล้วครับ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานนี้หน่วยข่าวสายของเราได้แอบดักฟังการสนทนาของสี่จักรพรรดิสองคน โดยทางเราได้สรุปข่าวมาแล้วว่าสองในสี่จักรพรรดิหนึ่งในสี่จักรพรรดิทอมครูซผมแดง และจักรพรรดิหนวดขาวเอ็ดเวิร์ดสไปซ์นิวเกตสองในสี่จักรพรรดินั้นได้แอบนัดพบกันครับ
ว่าไงนะ
พวกมันต้องวางแผนมาขโมยนมที่ฐานทัพเราแน่
ว่าไงนะนมทั้งหมดต้องเป็นของกองทัพเรือ
เอาไม่เอานะเพื่อน ยังไงพวกมันก็ไม่วันขโมยนมของพวกเราไปได้หรอกนะฐานทัพเราแข็งแกร่งจะตาย อ้ำมัมอายอยงำงำไอ้เจ้าทอมครูซผมแดงในที่สุดมันก็มาจนได้
ถ้ามันคิดจะมาหารือเรื่องแบ่งนมแล้วก็ฉันจะชกหน้ามัน
ให้ไอ้พวกเด็กใหม่หน้าโง่ถอยไปก่อนไป พวกแกยังไม่เก่งพอจะยืนต่อหน้าชายคนนั้นหรอก
ๆอ่ะหมายความว่าไงกันแน่หัวหน้า
อย่าถามเยอะสิว่าไอ้พวกสันขวานกูบอกให้พวกมึงถอยไปก็รีบถอยไปเถอะนะ
ไม่นะดำรงเกียรติ ไม่นะดำรงรัก ไม่นะดำรงจรัสเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ดูเหมือนจะสายเกินไปแล้วสินะ ช่วยไม่ได้ ไม่ต้องห่วงนะพวกมันแค่สลบไปเท่านั้นแหละ พามันไปห้องพยาบาลไป
เจ้าพวกที่เตรียมใจมาครึ่งครึ่งกลางกลางๆน่ะไม่อาจยืนอยู่ต่อหน้าชายคนนั้นได้หรอก
บัวลอยมันทำยากมันทำจากกะทิของไทย
ยังไงก็เถอะช่างเป็นชายที่ร้องเพลงได้สุดยอดจริงๆ
บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมสูตรคิดคำหนึ่ง สี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คนสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คนว่าไง ขอโทษด้วย อยู่บนเรือของศัตรูมันก็ต้องมีการข่มขวัญกันนิดหน่อยนะ
ไม่อยากเชื่อเลยว่าไอ้แมวโง่ขี้เกียจสันหลังยาวแบบแกจะมาเจอฉันได้ไอ้แมวเหี้ย
แค่หยอกเล่นเองนะ
ไอ้ทอมครูซผมแดง แกมาทำอะไรที่นี่กันแน่ฮะ มาถึงก็เล่นร้องเพลงซะไอ้พวกเด็กใหม่สลบเหมือดหมดเลย
โอ้ กัปตันหน่วยที่หนึ่งของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว สนใจมาอยู่กลุ่มกับฉันไหม
อย่าพูดอะไรบ้าๆสิวะ ทุยอ่ะเฮือตัวแตก
พ่อเราควรทำยังไงต่อดีครับดูเหมือนว่าเจ้าทอมครูซผมแดงมันไม่ได้คิดจะมาต่อสู้ปล่อยมันไว้กับฉันนี่แหละเราจะวางแผนขโมยนมกัน